นี้เรามาที่งาน XSHOT ครับ รายการ Duel Master เป็นรายการแข่งขันออฟไลน์รายการที่ สอง นะครับของเกม XSHOT วันนี้นะครับเราย้ายสถานที่ถ่ายทำนะครับ แล้วก็สถานที่แข่งขันมาที่ Digital Gateway นะครับ ไปดูบรรยากาศในงานกันเลยครับว่ามันจะดุเดือดขนาดไหน ตามมาเลยครับ ด้านนี้นะครับเป็นการแข่งขันรุ่น Rookie League นะครับ วันนี้มีทีมเข้ามาร่วมสมัครกันประมาณ สามสิบ กว่าทีมนะครับ เขาเรียกว่าแข่งขันกันดูเดือดเผ็ดมันมากนะครับ มีสนามแข่งขันย่อยทั้งหมดนะครับ สี่ สนามนะครับ ใครบอกว่า สาวๆเล่นเล่นเกม FPS ไม่ได้ผมเถียงขาดใจนะ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเวทีครับเวที
ขออภัยครับทางซ้ายมือของเราเป็นทีม Lady X by เอส บี ดี นะครับ ใช่ครับแล้วก็ทางขวามือครับไปถอยรถครับไปถอยรถไป ไป ตัวครับ นี่ครับ ไม่ใช่แล้วตอนนี้ ขออภัยดูครับไปดูครับไปรับรองได้แน่นอนไม่ต้องเถียงแล้ว ไอ้ที่นั้นจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่นะครับ แล้วมาดูต่อด้วย รีเวิร์สไป ที ที E-SPORT ครับผมเจ้าพ่อวงการการแข่งขัน Xshot ได้ข่าวว่าทีมนี้นี่เขาเรียกว่าตำนาน ใช่ครับ สำหรับผลการแข่งขันในปีที่แล้วของ Reverse by ที ที เราจะตั้งว่าการแข่งขันนะครับผมว่าเราถอยกันอีกหน่อยนะครับมันจะมองไม่เห็น ท่าเต้น นะครับผม ใช้เต็มที่เลยครับ กำลังไฟระเบิดใช้เต็มที่เลยครับ มันไม่มีระเบิด ป่าก็ไม่ได้ด้วยใส่มาก็ปาไม่ได้ครับ จะปายังไงครับ เรานะครับ ต่อสนามที่สองครับ ยู เอส ซิโก้แล้วก็ทีมนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ว้าวแอนด์ ซี ที อาร์ นะครับ ทางด้านขวามือครับสนามที่สองนะครับผม ครับและก็สนามที่สามของรุ่น Rookie League นะครับจะเป็นเซมิไม่น่าที่เหลือเลยครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับกับรถครับสองต่อสาม ตัวต่อตัวครับบังเกอร์ครับฝั่งสองฝั่งไหนครับโอละโอทีทีเหลือตัวสุดท้ายครับ นี่จะเป็นความหวังของหมู่บ้านครับ โอ้เรียบร้อย รีเบิร์ของเรา ครับตอนนี้มาที่ไนกี้ครับพบกับ รีเวิร์สบอยทีที งงลงไปแล้วครับ จูริโอหรือว่าพี่ตูนนะครับ โอ้โหและเก็บไปได้หนึ่งคนเก็บไปได้หนึ่งคนครับ สามต่อสาม สามต่อสามแล้วตอนนี้ โอ้โหเออยิงลำแพงหายไปแล้วและเก็บไปได้หนึ่งครับ ดูสึกว่าจะเป็นการเล่นของตัวละครลับครับ โอ้โห ครับผม
ที่สนามที่สองนะครับทีมเบลล่าพบกับทีมบักดอกอ่ะ ประจำที่สนามสอง
ดำเนินไปถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายของครับผมนะครับเราจะมี Lucky Time นะครับจะแจกรางวัลอุปกรณ์ gaming gear จี วิวนั่นเองนะครับโอ้โห รุ่น Pro League สี่ทีมสุดท้ายจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ ซ้ายหรือขวานะครับเดี๋ยวพี่ทีมงานบอกได้นะครับใช่ครับผมแล้วก็ลุ้นรุ่นลีกรอบชิงชนะเลิศกับรอบรองชนะอ่าที่สามนะครับ จับแจกอุปกรณ์ gaming gear จี วิวของเรานะครับ
ครับแล้วก็เกมจะเปิดให้ เล่นเต็มรูปแบบวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับก็เรียกว่าไปเตรียมตัวเล่นเพิ่มเบต้ากันให้ดีก่อนนะครับแล้วก็พร้อมแล้วก็ไปลุยกันได้เลย
โอ้โห ได้ไปแล้วครับ เล่นอีกแล้วครับ เล่นเราอีกแล้ว ตอนนี้สองคนรักกันครับ โอ้ สองต่อหนึ่งแล้ว สองต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ เอาเลยยิงตัวไปนู่นเฮ้ย และนี่ครับคือ โอ้โห หน้าตาตาเห็นนะครับตอนนี้โอ ใช่แล้วครับผม ตอนนี้นะครับจะเป็นการ ของ ทีม เอ ดับเบิลยู โอ ซี นะครับ
เป็นการแข่งขันระหว่างจากัวไนกี้พบกับเซฟตี้เฟิร์ส ครับผม ผู้ที่ชนะจะเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปเจอกับทีมโบย่าครับ
ประกาศนะครับ เดี๋ยวถ้าเริ่มการแข่งขันขึ้นแล้ว ถ้าไม่มีน้องๆคนไหนหย่อนลงโหลครับ เราก็จะไม่รับการทายผลนะครับ ได้ครับ รีบตัดสินใจครับ รีบทายรีบทายสีที่มานะครับผม
การแข่งขันรอบสี่ทีมสุดท้ายของรุ่น Rookie League นะครับคู่แรกนะครับ
นี่ครับกับศูนย์เกม
ไทยผลนะครับผม
เอาละตอนนี้ควิกควิกยิงเข้าหัวไปนะครับ
โอ้โห เอ็กซ์เอ็กซ์สองนะครับ ตอนนี้รีเบิร์สสามนะครับ
โอ้โหด็อกเตอร์ลูกรีเบิร์สใส่ควิกควิกคว่ำไปเลยหนึ่งคนครับ
ไปสองนะครับตอนนี้
โอ้โห โอ้โห ดับเบิลคิวอีกแล้ว
ไป
ก็เกิดการพลิกล็อกกันครั้งใหญ่นะครับ ในเมื่อเกมที่แล้วนะครับ Rebirth by ที ที E-SPORT นะครับ ไปพลาดท่าพ่ายให้กับ e q u i c e q u i c นะครับ ในรอบรองชนะเลิศ ส่วนคู่นี้นะครับ ด้านหลังผมตอนนี้เป็นการแข่งขันนะครับ ระหว่างทีมอันแฟร์ครับ กับทีมเอสเทลไทกี้นะครับ
ไฮ้ตอนนี้ครับถือว่าอันแปลเป็นของแล้วใครทำอะไรไม่ได้เลย การแข่งขันเริ่มดู
เอาละครับ การแข่งขัน XShot Duel Master นะครับ ในรุ่น Rookie League ครับ ตอนนี้ดำเนินมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทีมโบย่าครับ เจอกับทีมไปถอยรถอ่ะชื่อคุ้นๆใช่ไหมครับ ผมได้ยินข่าวมาว่าครับเนี่ยครับ หัวหน้าทีมโบย่านะครับ คือเจ้าของร้านโพทองนะครับ แคนดังของเกม XShot นั่นเองครับ ก่อนที่จะเริ่มคู่ชิงชนะเลิศรุ่น Rookie League นะครับ ของ XShot Duel Master นะครับ เราไปดูทีมงานกันครับว่าแต่ละคนน่ะเขามีทัศนะยังไงกันบ้าง และเขาเชียร์ทีมไหนกันตามมาเลยครับ นี่ครับ ทางนี้ครับพี่ออนครับผมครับเป็นผู้ดูแลเกม XSHOT นะครับเดี๋ยวถามพี่ออนครับคู่นี้พี่ออนเชียร์ทีมอะไรครับ
คู่นี้นะยากมากเลยเพราะว่าจริงๆฝีมือเนี่ยพอดูมาแล้วสูสี เอ่อไม่เชียร์ทีมไหนเลยได้ไหมเนี่ยเพราะว่าจริงๆอยากให้ทั้งสองทีมเนี้ยคือแบบสู้กันสุดฝีมือแล้วก็ทีถึงถึงจะจะมีทีมไหนชนะเนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะเพราะเท่าที่มองเนี่ยคือแบบ เลือกกันไม่ถูกเลยจริงๆค่ะ
ทั้งสองทีมก็ เป็นทีมเต็งทั้งคู่นะครับ ตอนนี้ถ้าให้ร้อนแรงสุดก็คงต้องยกให้โบย่าเพราะว่าเป็นโพทองเก่าเป็นถึงดีกรีแชมป์เก่าของเรานั่นเองนะครับ ก็ต้องดูว่าจะได้จริงอย่างที่พี่แวนฟันหรือเปล่านะครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
คู่นี้เชียร์ใครพี่
คู่ไหนครับ
โบย่าหรือไปถอยรถ
ผมเชียร์โบย่าครับ
ทำไมโบย่าพี่ รับตังค์เอาไว้
ผม ผมไม่ชอบไปถอยรถครับมันนักเลงครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ไอ้นั่นคลิปครับ
<laughs> เล่นเองเสร็จสับ
โบย่าครับ ครับผมเล่น
โบย่าฟันธง
โบย่าครับ
โอเคเดี๋ยวจบการแข่งขันคู่นี้เราได้รู้กันครับว่าใครฟันผิดหรือฟันถูกไปดูกันครับ
ผิดไปกดหัวอีกรอบเลย
เอาละครับเมื่อกี้นะครับได้แชมป์ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันรุ่น Rookie League นะครับโดยชัยชนะนะครับตกเป็นของทีมไปถอยรถนะครับหลายหลายคนอาจจะฟันธงกันผิดพลาดไปแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับตอนนี้นะครับเป็นการแข่งขันในรุ่นของ Pro League แล้วครับเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นการเจอกันของทีมอันแฟร์นะครับทีมนะครับเป็นทีม A Quick A Quick นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทั้งสองทีมนะครับ ทับพลิกล็อกด้วยการเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่กันมานะครับไม่ว่าจะเป็นทีม Rebirth by ที ที E-SPORT นะครับหรือจะเป็นทีม เอส เทล ไทกี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารอบชิงผมเชื่อว่าคู่นี้เดือดแน่นอนครับ
ไปแล้ว เป็นเราใจจริงๆ โอ้โห แฟนเก็บไปนะครับเอ็งวิ่งวิ่งเหลือคนสุดท้ายเท่านั้นครับ ความหวังของหมู่บ้านได้เอามาเลยครับ โอ้โหตอนนี้สองต่อหนึ่ง โอ้โห เอควิกเต็มฐานขึ้นไปเลยครับ สองคนแล้ว สองต่อหนึ่งคนสองต่อหนึ่งครับตอนนี้แฟนเหลือคนเดียวเอ็งวิ่งวิ่งเหลือสองคนโอ้ยไปครับแล้วก็เอควิกเอควิกที่ได้เกมนี้ไปครับสองต่อหนึ่งครับผม แม่เซิร์ฟเวอร์เราแข่งมาห้าชั่วโมงครับ มาหลายเครื่องยังไงต้องขออภัย
นะครับผม กับสเตลล่านะครับผม
แม่ ยินดีด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันครับรุ่น Rookie League ครับคว้ารางวัลอันดับที่สามนะครับรับเงินสดไปมูลค่า สองพัน บาทนะ
โอเคครับผม ทีมโบย่านะครับ
และนี่นะครับโฉมหน้าผู้คว้ารางวัลนะครับรองชนะเลิศการแข่งขันนะครับได้แก่ทีมโบย่านะครับขอเสียงปรบมือให้ทีมโบย่าด้วยครับ
เป็นการมอบเหรียญรางวัลนะครับ ให้กับทีมไฟถอยรถนะครับ เป็นทีมหน้าใหม่นะครับที่มีชื่อชั้น เรียกได้ว่าเป็นโนเนมเลยก็ว่าได้แต่สามารถคว้าแชมป์ในครั้งนี้ไปได้นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ
สาม
เฮ้
The fourth circle of hell is reserved for the greedy bastards who can't make sense of their own teachings. Tied up with their face to the ground, they are the personified.